มาจ้าทุกคน ตอนนี้สว่างแล้วนะ เราก็ยังใส่บวบงูไม่เสร็จนะทุกคน ตาไทยเก็บถั่วเสร็จแล้วนะ วันนี้ได้ถั่วนิดนึงนะทุกคน
3 ทุ่ม
<laughs> สั้นพองดีนะ ราคา 10 กิโลได้นะทุกคน นี่นะ อันนี้ใส่ไว้แล้วนะทุกคน บวบนี้ใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังเหลืออยู่ตรงนี้เนาะ นี่นะทุกคน วันนี้มันเยอะนะ เดี๋ยวเราจะไปตัดน้ำเต้าก่อนนะ พริกก็ยังไม่ได้ใส่ถุงเนาะ เดี๋ยวไปเก็บน้ำเต้ากันก่อนนะคะทุกคน ไปค่ะทุกคน ค่ะทุกคน เก็บน้ำเต้าแล้วทุกคน อุ๊ย บอกว่าจะตื่นเก็บใส่ผักเร็วๆนะทุกคน เพื่อจะมาเก็บพริกนะทุกคน <laughs> ตื่นสายนะ ผักก็ยังใส่ไม่เสร็จนะทุกคน พริกเราก็ไม่ได้เก็บเนาะ แล้วตอนนี้ก็มาตามตาไทยนะ นี่ แต่ได้อะทุกคน พริกแบบลูกใหญ่ๆเนาะ ดูดิ แดงแล้วเนาะ โอ้โห แต่ได้ทุกคน <laughs> พริกก็เริ่มเป็นตาปลานะ นี่นะ นี่นะทุกคน แอนแทรกโนสเนาะ ดูนะ แดงแล้วก็เริ่มจะเหี่ยวนะทุกคน พริกกะเหรี่ยงก็ไม่ได้เนาะทุกคน ลูกชายก็เก็บบวบงูอยู่ตรงนั้นเนาะ กับผักของเขานะ กึ๊บ นี่นะทุกคน พริกกะเหรี่ยง ยังไม่ได้เก็บเลย <laughs> นี่เนาะ ตาไทยก็เก็บน้ำเต้านะ เราเดินกางเกงหลุดก้นนะ
เข้าปูปลา เกง
นี่นะ ตัดนะทุกคน ตัดเสียงดังไม่ใช่อะไรนะ มีดไม่คม <laughs> ตั้งใจหรือเปล่านะคะทุกคน
มีดบิน
นะ ไปตัดต่อทุกคน เอาลูกนี้ทิ้งเหรอ
กินไม่ได้อะ
เป็นไรอ่ะ ดูพริกทุกคนนะ ตัดเมื่อไหร่ก็เจอพริกนะทุกคน นี่นะลูกใหญ่ๆนะทุกคน เยอะดกเนาะพริก ลื่นก็ลื่นทุกคนนะ ตาไทยก็ตัดนะคะทุกคน แล้วก็โม้นะ ดูพริกนะทุกคน พาดูพริกเนาะ พริกยำเนาะ
พอดีนะ
ดูดิ แล้วว่าจะเหลือทำพันธุ์มันคงไม่เหลือแล้วมั้ง <laughs> นี่นะทุกคน มะละกอที่ขึ้นในไร่เนาะ ไม่เป็นไวรัสนะทุกคน กินแบบ กินมาแบบปีนึงแล้วนะ ออกไม่ทันลูกชายกินนะ เล่นกินส้มตำ
ไม่ดกแล้ว
เกือบทุกวันเนาะ
บ่อย
นี่นะทุกคน ตาไทยแกตัวเล็กนะทุกคน แกก็เดินแบบชิวๆเนาะ งวดหน้าก็ต้องแบบเก็บพริกยำเนาะ
ไม่เอาแล้วผักตรงนี้เข็ดจะตาย
<laughs> อันนี้มันเป็นร่องแตงเนาะ เราก็เลยแบบปลูกอย่างนี้นะคะทุกคน อ่ะ พามาดูนี่ทุกคน เป็นตาปลาแบบแทบจะยกต้นแล้วนะ นี่นะเป็นแบบโรคแล้ว เสียดายอ่ะทุกคน เก็บไม่ทัน ปลูกเยอะแต่ว่าคนงานน้อยนะ มีสามคนนะคะทุกคน มีเรา มีตาไทย มีลูกชายเนาะ แค่นี้ คนเก็บส่วนใหญ่จะเป็นตาไทยนะทุกคน กับลูกชาย เราจะเป็นฝ่ายบรรจุถุงเนาะ นู่นนะทุกคน ไป เดี๋ยวไปเลือกผักก่อนนะ แบบร่องลำบากมากเลยทุกคน ตาไทยแกตัวเล็กแกก็รีดตัวเข้าไปได้เนาะ แต่ว่าเรานี่แบบติดนู่นติดนี่เนาะ
โลครึ่ง
กางเกงยังหลุดก้นอยู่อย่างนั้นแหละ ตาไทยก็เก็บน้ำเต้าเสร็จแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็มาจัดเรียงของเนาะ นี่นะเราก็เหลือพริกอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคน ยังไม่ได้ใส่เนาะ โอ้นะตาไทยก็เคลียร์พื้นที่เนาะ นู่นนะทุกคน น้ำเต้านะบกงูนะยังไม่เสร็จ อันนี้ของลูกชายนะที่เก็บมาใหม่นะคะทุกคน บกงูนะของลูกชาย
แปด
แต่อันนี้ของเราเนาะที่เก็บไว้เมื่อวานเย็น เดี๋ยวมาดูกันนะคะทุกคนว่า วันนี้จะได้บกงูกี่กิโลกรัม ถุงละ5 กิโลนะเราแพ็คใส่ถุงนะคะ ทุกคนถุงละ5 กิโลเนาะสำหรับน้ำเต้ากับ บกงูนะ เอาไปเลี้ยงหมดนี้แหละ
ลองก่อน
วันนี้ถั่วได้นิดหน่อยเนาะนี่เนาะ ถั่วสีแบบ
มันก็น่าสนตีประมาณนี้
มีราคานะคะทุกคน <laughs> อันนั้นเอามาลองกินข้าวตาไทยเอาไป ปลูกขี้ดิน <laughs> พูดถึงถั่วนะทุกคนตอนนี้ถั่วราคาดีเนาะก็
สอง
ไม่มีฝักนะ เวลาได้ราคาก็จะไม่ได้กิโลนะไม่ได้น้ำหนัก
สาม สี่ ห้า หก
นี่นะทุกคน อันนี้เอาไปอันนี้ส่งแล้วทุกคนอันนี้ได้แบบทำการส่งแม่ค้าเนาะ
แปด เก้า
น้ำเต้านะคะบอบงูนะเราส่งนะคะ
20
ทุกคน พริกไล่พริกมันไล่ด้วยนะนางก็ซื้อนะเจ้านี้
21 2
อันนี้คือการส่งเรียบร้อยแล้วนะของ ไทยเกษตรก็จะขายนี่นะถั่วนะคะ
3
ทุกคน แล้วก็บ่มงอนะพบกับของแบบเบอร์รองอ่ะไทยเกษตรจะขายเองเนาะ
24
อาจจะคัดเบอร์ดีส่งนะคะ ทุกคน
25 26 7 8 9 30 31 2 3
ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ
34 35 36 37 38 39 40
200 กิโล ไหนพ่อบอกว่าจะไม่ได้200ไง <laughs> อันนี้ก็เป็นของเรานะคะ ทุกคนนะ200 กิโลเนาะ40 ถุงนะคะ ทุกคน ทีนี้ก็จะเอาลูกชายมาใส่นะ
เอ้ามึงงอยเนี่ย
งง
งอยมันมาเถอะ
นี่เนาะ แต่พ่อ
งอไป6 ทุ่งแล้ววะ
เอาน้ำเต้าเข้ามาไว้ข้างในนี่เลย นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็เหลือจาก200 กิโลนั่นนะทุกคน เดี๋ยวเอาใส่ให้ลูกชาย หนักนะทุกคน เดี๋ยวตาไทยก็ขนย้ายน้ำเต้ามาไว้ให้ในนี้เนาะ พร้อมให้เราใส่นะ บรรจุถุงนะคะทุกคน เข้ามานะ บรรจุถุง วันนี้จะได้50 กิโลไหมอะ
หกกระป๋อง
เกิน50ไปดิ
11 ถุงเนาะ ไม่ค่อยเต็ม
นี่นะทุกคน น้ำเต้าที่ได้เช้านี้เนาะ ประมาณ 60 55 ถึง 60 กิโลเนาะ หกกระป๋อง กระป๋อง น้ำเต้ามันหนักนะคะทุกคน กระป๋องหนึ่งก็10 กว่ากิโลเนาะ อันนี้โดยประมาณเนาะ นี่อะ <laughs> ตาชัยก็หัวฟูละ ขออนุญาตใส่พริกก่อนนะทุกคน พริกแพ็คถุงก่อนเนาะ เอาละ อันนั้นพ่อไม่ได้เอาไปหรอ
ไม่ ยะเครื่อง
เอามาค่ะทุกคน ใส่พริกก่อนเนาะ นี่ก็เป็นผักที่ได้วันนี้นะคะทุกคน นี่นะ บวบน้ำเต้านะ บวบงูนะ ถั่วพริกนะทุกคน นี่นะ ขอบคุณนะคะที่เข้ารับชมไทยเกษตร อันนี้ก็เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน